โพลภาคใต้แต่ทำก่อนนี่ใช่ไหม
งงว่า
ก็ทำเก็บข้อมูลตั้งแต่18เนาะ18ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีแค่คำเตือนจากกรมอุตุ
หรือว่าคาบลูกคาบดอก ครับ
นะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ก็ อะไรล่ะก็มีเก็บต่อจากนั้นฝนก็เริ่มตกมาทีนี้เราเก็บมา18 19 20 21พอ22 23มันติดเสาร์อาทิตย์เนาะเราก็หยุด
อืม
22 23ติดเสาร์อาทิตย์เราก็หยุดพอหยุดเสร็จปั๊บก็ รอ24ก็ถึงได้มีการเก็บต่อ
อืม
นะครับ
ครับ
ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นก็คือว่า คะแนนเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ลงแบบ เยอะเนาะ ไม่ลงเยอะ นะครับเพียงแต่ว่ามันก็เห็นภาพชัดเจนว่ามันก็มีผลเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีผล แม้เพียงแค่
อืม
ข้ามวันจาก21มา24มันก็ส่งผล นิดนึงเหมือนกัน
อืม
ครับ
นะครับนะอันนี้ผมให้ดูผลโพลก่อนแล้วกันเนาะนะครับนะ
ฮะ
ผลโพลที่ได้มาเนี่ยนะครับก็คือพอบอกว่า สนับสนุนใครเป็นนายกเนาะก็เหมือนทุกๆภาคประมาณ 32% ก็เหมือนกับประมาณเกือบ1 ใน 3เนาะหาคนเหมาะสมไม่ได้ แต่ถัดมาก็จะเป็นคุณอภิสิทธิ์นะครับที่ 25% นะครับ แล้วก็ต่อด้วยคุณอนุทิน 15% นะครับคุณณัฐพงศ์ 12 พลเอกประยุทธ์ยังมีคนเรียกหาอยู่นะครับอยู่ที่ 2% นะครับแล้วก็พลเอกรังสีก็
อืม
2% ภาคนี้พลเอกรังสีก็ได้น้อยหน่อยนะครับ คุณพีรพันธ์ก็อยู่ประมาณ 2% นะอาจารย์วันนอร์มีแน่นอนครับอยู่ภาคใต้นะครับมี 1% กว่าๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยคุณหญิงหน่อยกับคุณจุลพันธ์อีกท่านรับประมาณ 1% เอาตรงคนก่อน นะครับตรงคนเนี่ยถามว่าผมเห็นอะไรนะครับผมเห็นอย่างหนึ่งคือว่า ตอนเก็บข้อมูลจนถึงวันที่21วันศุกร์นะ ที่ก็ วันศุกร์
อืม
ครับ
ตอนวันศุกร์เนี่ยผมก็เลยเข้าไปดูข้อมูลดูว่าถอยเข้าไปให้เด็กถอยเข้าไปดูข้อมูลว่าณวันศุกร์เนี่ยคะแนนเป็นอย่างไรบ้าง และณวันที่24เมื่อเก็บข้อมูลเสร็จ24นี่น้ำท่วมหนักละ แต่ว่าคอมเมนต์แรงๆยังไม่มาคอมเมนต์แรงจะเริ่มมาตั้งแต่25
อืม
26 แต่เราเห็นภาพอย่างหนึ่งว่าตัวคุณอนุทินเองเนี่ย
อืม
นะครับคะแนนลงมา 1% กว่า
อ๋อเหรอ
อืม
ๆจากวันศุกร์ข้ามมาวัน
โหเยอะนะ
จันทร์
ครับ
นะครับคะแนนลงมา 1% กว่าๆก็ถือว่าลงเยอะทีเดียวเนี่ยนะที่คนอื่นเนี่ยลงคนละนิดคนละหน่อย นะครับนะแล้วก็ไปเพิ่มเติมเอาที่ตรงที่ไม่เลือกใครเลยเป็นนายกอันนั้นก็เพิ่มขึ้นไป
อืม
นะครับนะอันนี้ ก็คือส่วนของคนนะครับก็แน่นอนนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะไปใน แนวทางเดียวกันนะครับก็คือไม่เลือกใครเลยนะครับ
แล้วคุณอภิสิทธิ์ขึ้นไหม
ขึ้นคุณอภิสิทธิ์นี่ขึ้นเยอะเลย นะครับก็ส่วนใหญ่คนเลือกก็จะเป็นคนที่อายุ46ขึ้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะนะครับนะ
อืม
ครับ
ซึ่งในเดือนกันยา การเก็บข้อมูลเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมาคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสเนี่ย ถ้าแตกข้อมูลมาดูแล้วเนี่ยภาคใต้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยมีอยู่เพียงแค่ 2%
อืม
ตอนนั้นเขายังไม่ประกาศตัวไงยังไม่
นะครับก็
คัมแบ็ค
ยังไม่ประกาศตัวตอนนั้นก็พุ่งทะลุไปเป็น
ครับ
25% เมื่อถึงคราวนี้นะครับ
อืม
ก็ถือว่า
อืม
ขึ้นสูงทีเดียวนะขึ้นสูงทีเดียว
ไม่แต่หลังจากที่พอน้ำมันท่วม24กับ21กับ24เนี่ยคะแนนคุณอภิสิทธิ์ขึ้นด้วยไหม
คุณอภิสิทธิ์ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นเพราะเนื่องจากว่า
อ๋อไม่ขึ้น มันไปที่หาคนเหมาะสมไม่ได้อืม
กลุ่ม ใช่เพราะเนื่องจากว่ากลุ่มคนที่เราเก็บส่วนใหญ่ไม่ใช่กลุ่มแฟนคลับของคุณอภิสิทธิ์ที่ต้องเก็บเพิ่มส่วนใหญ่จะเป็นเก็บกลุ่ม คนรุ่นใหม่ 18-35 ซึ่งยังขาดอยู่
อืมอืม
ประมาณ
ครับ
อืมอืม
2-3% ต้องเก็บกลุ่มนี้เยอะขึ้นแต่ก็น่าสนใจเดียวถึงเก็บกลุ่มนี้เยอะขึ้นก็ไม่ได้ทำให้คะแนนคุณเท้งเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เลย
อืม
อืม
แต่กลับไปอยู่ในกลุ่มไม่เลือกใครเลย
ยังหาคนเหมาะสมไม่ได้
เยอะมากขึ้น หาคนเหมาะสมไม่ได้เยอะมากขึ้น นะครับ
อ๋อ อืมอืมอืม
นะครับก็ถ้าเราดูนะครับเราผมจะค้นพบว่าคุณพิสิทธิ์เนี่ย ก็มีคะแนนนำในหลายจังหวัดเลยนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยคุณพิสิทธิ์ก็จะมีคะแนนนำในชุมพรในพัทลุงนะครับนะ ส่วนของคุณเท้งก็จะมีคะแนนนำ นะครับในจังหวัดระนอง จังหวัดสตูล นะครับ แต่ที่แปลกใจคือคุณอนุทินมีคะแนนนำมากเลยในจังหวัดกระบี่ถึง 58%
เหรอ
กระบี่ครับที่เขามีรัฐมนตรีผู้หญิงคนหนึ่งอะ
อ่าอ่า
ลูกบ้านใหญ่กระบี่อะ
ใช่ใช่ฮะกิตติธรกุลครับ
ครับผมนอกนั้นจังหวัดที่เหลือก็จะเป็น ก็คือจะมองว่าไม่เลือกใครเป็นนายกเลย
อืม
นะครับนะครับนะก็อันนี้คือในส่วนของตัวบุคคลนะ พอไปส่วนของพรรค ประชาธิปัตย์ขึ้นมาอันดับหนึ่งเลย 28.6 นะครับตามมาด้วย
อืม
ไม่หาพรรคการเมืองที่เหมาะสมไม่ได้ 28.45 ห่างกันนิดเดียว
อืม
นะครับแล้วก็ถอยไปถึง 17% ที่พรรคประชาชน แล้วก็ 11% พรรคภูมิใจไทย นะครับนะแล้วก็มา 3% รวมไทยสร้างชาติแล้วต่อด้วยเพื่อไทย 2% ประชาชาติ1นะครับเศรษฐกิจ1พลังประชารัฐอีก 1% ครับ ก็จะเห็นว่าภาคใต้ตอนนี้
อืม
ประชาธิปัตย์จะฟื้นละ
แต่ถ้าสังเกตนี่คะแนนพรรคมากกว่าคะแนนนายกนะในปีกประชาธิปัตย์คือ
นะครับ ใช่จริงไหมก็คือคะแนนพรรคมากกว่าคะแนนนายก
เลือก พรรค 28.6 เลือกมาร์ค25.65
อืม ครับ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องไม่ผิดครับ
แสดงว่า อืมอืมแสดงว่า
นะครับก็
คนใต้เอาประชาธิปัตย์
อืม
อืม
ใช่ครับเอาไปปัดนะครับแต่ก็มีบางส่วนก็อาจจะมองเรื่องไปปัดแต่ไม่อยากได้คุณพิสิทธิ์อย่างนี้ก็มีบ้างนะครับนะ
อืม
ถ้าเราดูตามจังหวัดนะพี่นะเราจะค้นพบว่า ไปปัดเนี่ยถามว่ามีอันดับหนึ่งที่ไหนบ้าง ที่ชุมพรครับ แล้วเป็นจังหวัดเดียวที่อันดับหนึ่งถึง 50%
อือหือ
ผมว่าอันเนี้ยจะทำให้ใครที่แบบ เหนื่อยรู้ไหม ทำให้กลุ่มเครือข่ายของลูกหมีเหนื่อย
อื
อ๋อลูกหมีลูกช้างอะนะครับ
ม
ลูกหมีลูกช้างเนี่ยเขาจะเหนื่อยนะครับเพราะมาเจอกระแสไปปัดแบบเนี้ยแล้วเขาไปอยู่ภูมิใจไทยแล้วเนี่ยเขาจะเหนื่อย
อืม
นะครับก็คงต้องเหนื่อยมากกว่าจะเล็ดลอดเข้ามาได้นะครับนะก็จะมีอันดับหนึ่งที่ชุมพร
อืม อืม
ที่ นครศรีธรรมราช ที่พัทลุง
อืม
นะครับนะ
ครับ
ที่ตรัง นะครับ ที่สตูล นะครับ
อืม
อืม
แต่สตูลนี่ชนะสตูลนี่นำพรรคประชาชนนิดเดียวเอง นะครับห่างกัน 2% เองนะครับ
ที่ตรังที่ตรังเป็นไงที่ตรัง
ส่วนพรรค
เออที่ตรัง
ก็ที่ตรังพรรคประชาธิปัตย์ครับ ขึ้น มาถึง 38%
อืม
นะครับแล้วก็เหนือกว่าพรรคประชาชนที่มีเพียงแค่
อืม
13%
อืม
นะครับก็กระแสเปลี่ยนหมดเลย นะครับแต่แน่นอนนะครับคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยมีคะแนนนำสูงมากเลย 35% ในจังหวัดกระบี่
อืม
นะครับสูงถึง 35% นะครับส่วนพรรคประชาชนนะครับคะแนนก็จะไปกระจุกตัวอยู่ที่
ครับ
จังหวัดภูเก็ต จังหวัดระนอง นะครับแล้วก็จังหวัดยะลาเนี่ยพรรคประชาชนนำก็จริงแต่สูสีกับพรรคประชาธิปัตย์ห่างกันนิดเดียว
อืม
นะครับนอกนั้นก็จะเป็นไม่เลือกใครเลย นะครับ
อืม สงขลานี่เป็นไงสงขลา
สงขลา 35% ไม่เลือกใครเลยครับ
อืม
นะครับแล้วก็ตามด้วยไปปัด27แล้วค่อยไปพรรคประชาชน15ภูมิใจไทยหล่นมาที่11นะครับซึ่งการไม่เลือกใครเลย 35% เนี่ยถือว่าสูงทีเดียว นะครับนะก็พอๆกับสุราษฎร์ธานีที่ 35% เช่นเดียวกันไม่เลือกใครเลย แล้วตามด้วยประชาธิปัตย์31แล้วค่อยพรรคประชาชน17การแสดงว่ามีแนวโน้มว่าพรรคประชาธิปัตย์อาจจะได้เปรียบกว่าในการแย่งชิงคะแนน กลุ่มคนที่ยังไม่เลือกพรรคการเมืองใดเลย เพราะภูมิใจไทยเนี่ยคะแนนหล่นว่าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นะครับแต่ผมเอาว่า ผลโพลออกมาอย่างเงี้ยผมไปดูแก๊ปนิดหนึ่งก่อนพี่นะครับ ช่องว่างก็คือว่าคนที่บอกว่าไม่เลือกทั้งใครเป็นนายกและทั้งไม่เลือก พรรคการเมืองใด ช่องว่างคำนวณออกมาแล้วมีอยู่ประมาณ 22% ครับ
ครับ
มี 22% ก็ต้องไปช่วงชิงกันว่าใครจะได้ไอ้ช่องว่างตรงนี้จากทั้งภาคใต้ แต่ภาคใต้ออกมาอย่างนี้นะครับผมบอกได้คำเดียวว่า
อืม
มีปวดหัวอันดับหนึ่งกับปวดหัวอันดับสองนะที่ก็
นะฮะ
คนปวดหัวอันดับหนึ่งเนี่ยคือคุณพิพัฒน์รัชกิจปราการ
แม่ทัพภาคใต้ของ
เพราะ
อืม
แม่ทัพภาคใต้ภูมิใจเพราะ
สีน้ำเงินเขา
วาดฝันไว้30เก้าอี้ผมดูโพลอย่างนี้น่าท่าทางจะไม่ถึง
อืม
นะครับท่าทางจะไม่ถึงผมว่ารักษาให้ได้เท่าเดิมก็น่าจะโอเคแล้ว
อืม
นะครับคนปวดหัวคนที่สองคือใครครับ คือคุณเท้ง พรรคประชาชน เพราะดูเหมือนว่าครั้งก่อนที่ได้ปาร์ตี้ลิสต์มาเยอะๆในภาคใต้แม้ว่าจะได้สสน้อยก็ตาม
อืม
มันถูกถอนออกไปอื้อเลย แล้วที่ถอนออกไปส่วนใหญ่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้น
อืม
นะครับถูกถอนออกไปอื้อเลยผมก็เชื่อคงจะถูกถอนกลับไปสู่ประชาธิปัตย์ก็คือกลุ่มคนที่ตอนนั้นคงเบื่อประชาธิปัตย์นะแล้วก็อยากเปลี่ยนการเมืองใหม่ก็เอาไปเทให้กับพรรคใหม่ก็คือพรรคประชาชนตอนนั้นเป็นก้าวไกลเนาะ
อืม
แต่ตอน
อืม
ครับ
นี้ถูกถอนลงมาอื้อเลยแล้วก็ถ
อืมู
กเทกลับไปให้พรรค ประชาธิปัตย์
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นสองคนที่ต้องไก่หน้าผากแต่แน่นอน คนที่ยิ้มออกก็คงเป็นคุณอภิสิทธิ์กับรองหัวหน้าพรรคสายใต้ไอ้ใครคุณแทนป่ะ
ชัยชนะเดชเดโช
สสแทนถูกต้องนะครับนะ
จาก
เรายิ่งนครนำอย่างเงี้ยคุณชัยนะยิ่งยิ้มใหญ่เลยอ่ะ
แล้วกล้าทำนี่ปวดหัวไหมผู้กอง
อืม <laughs>
ผมว่าผู้กองเขาไม่เคยปวดหัวอยู่แล้วนะเพราะเขารู้ตัวดีว่ากระแสไม่มี
อืม
อืม
เขาไม่เคยปวดหัวอยู่แล้วเพราะเขารู้ตัวดีนะครับแล้วก็เขาคงอาศัยทรัพยากรทางการเมืองที่มีบารมี connection บ้านเล็กบ้านใหญ่ที่มีอยู่เพื่อเอาสสเข้ามาให้ได้อะเขาคงมีวิธีการ
อืม
ในการนำสสเข้าสภาได้นะครับ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็เพื่อไทยก็คง ไม่ได้อะไรจากภาคใต้เท่าไหร่อยู่แล้วนะ
เออ
ไม่ค่อยได้ครับไม่ค่อยได้คะแนน
ก็ดูทั้งคะแนนพรรคคะแนนนายกนี่โอ้
ใช่ใช่ คะแนนก็กระจายกระจายไปในหลายๆจังหวัดนะเพื่อไทยนะแต่ก็ไม่มีจังหวัดไหนเด่นออกมาเลยแม้กระทั่งคราวนี้แม้กระทั่งพรรคเศรษฐกิจเองก็ตามคราวนี้คะแนนก็กระจายเนาะคะแนนก็ไม่ค่อยเด่นเหมือน
อืม อืม
คือเพื่อไทยมันหายไปพร้อมปรากฏการณ์เขยคนใต้ไง
ภาคอื่นๆ
ใช่ไหมอาจารย์ เกี่ยวไหม
นะครับนะ ก็ไม่รู้ไงว่าเกี่ยวหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้คะแนนก็หายไปเยอะเลยนะครับนั่นก็คือเงียบไปเลยนะครับในขณะ
ครับ
อืม
ที่อย่างเพื่อไทยเนี่ยนะผมพูดให้ฟังก็ได้ เพื่อไทยเดี๋ยวผมดูตัวเลขนิดนึง เพื่อไทย ในปี66เคยได้อยู่ 8% นะครับนะ เคยได้ 6% เมื่อตอนกันยาที่ผ่านมาก็คือประมาณนี้6กับ8แต่ตอนนี้มันก็หล่นมาเหลือประมาณ
ครับ
2% นะครับนะแล้วก็อย่างเช่น พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเคยได้ 6% ในปี66
อืม
12% ในการสำรวจเมื่อกันยา68ตอนนี้ขึ้นมาเป็น28พี่ลองคิดถึงว่าพี่โก้ลองคิดว่า 6% ในปี66ได้สสมาประมาณหนึ่ง
อืม
นะครับนะแต่ตอนนี้ทะลุ28
โอ้โห
นะครับ ผมว่าดีไม่ดีเกิด ไอ้ที่ไม่ตัดสินใจมันค่อยๆไหลมาเพราะผมรู้อย่างว่าตอนนี้มันมีกระแส ศักดิ์ศรีคนใต้ ที่ชอบพูดกัน
อืม
นะครับแล้วมันก็เทกลับมาไปปัด นะครับไม่รู้จะกลับเข้าสู่ยุคส่งเสาไฟฟ้าก็ได้หรือเปล่าแต่ผมว่าคงไม่ใช่
อืม
<laughs> นะครับนะแต่เอาเป็นว่าคะแนนมันเห็นชัดเจนส่วนพรรคประชาชนเนี่ยนะครับนะปี6เคยได้ถึง30ปาร์ตี้ลิสต์เคยได้ถึง39% นะในภาคใต้เนาะ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ 17% นะครับแม้กระทั่งสำรวจกันยาก็ได้ประมาณ
อืม
25% เองนะครับนะครับส่วนภูมิใจไทยก็แน่นอนปี6เนี่ยกระแสเขาไม่เยอะนะครับแต่เขาสามารถเอาสสมาได้พอสมควรทีเดียว
อืม
นะครับก็ 3% สามารถเอาสสมาได้ตั้งเยอะ10กว่าคนนะครับตอนนี้ก็
อืม
11% นะครับก็เดี๋ยวก็ลองรอดูว่ากระแส
อืม
11% จะช่วยเขาได้สสเพิ่มขึ้นจากเดิมเท่าไหร่แต่ผมว่าน่าจะประมาณเดิมหรืออาจจะมากกว่าเดิมนิดหน่อยบวกลบนิดหน่อยครับไม่เยอะแต่การันตีได้ว่าไม่ถึง30แน่นอน
อืม อืม อาจารย์มองว่าเหตุการณ์อุทกภัยภาคใต้โดยเฉพาะหาดใหญ่เนี่ยมันจะทำให้ เรตติ้งของภูมิใจไทยเนี่ย จากที่สำรวจเนี่ยลงไปอีกเยอะไหม
ผมว่าลงนะแต่เยอะหรือเปล่าผมบอกยากนะพี่นะเพราะว่า
อืม อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นแน่นอนอารมณ์ความรู้สึกตอนนี้มันลงแน่นอน แต่ตอนนี้
อืมครับ
มันอยู่ในกระบวนการของการฟื้นฟูเยียวยาช่วยเหลือ บรรเทาทั้งหลายนะ
จะทำแต้มคืนได้ไหมอะไรอย่างนี้เหรอ
ถ้าสามาร ถทำได้ดีทำได้เร็วแล้วได้ มีความเหมาะสมเป็นธรรมเพียงพอ ผมว่าแต้มมันอาจจะกลับคืนมาบ้าง นะครับแต่แน่นอนบางคนอาจจะไม่ยอมคืนให้แล้วเพราะเนื่องจากอารมณ์มันคุกรุ่นมากเกินไป
อืม
อืม
นะครับแต่ว่า
อารมณ์มันไปแล้วนะ
ผม มันไปแล้วแต่ผมว่ามันน่าจะ
ความเสียหายมันเกิดขึ้นครับ
กลับคืนมาได้บ้างเพราะว่าผมดูแล้วเอาอย่างก่อนดูข่าวทางทีวีเนี่ย ดูเหมือนว่าชาวหาดใหญ่จำนวนหนึ่งเนี่ย เขาชี้นิ้วว่าคนแรกเลยคือนายกเทศมนตรี
นายกแป้น
ครับ
ส่วนใหญ่เขาชี้ไปที่นายกเทศมนตรีมากกว่าชี้ไปนิ้วไปที่คุณอนุทิน
อืม
นะครับนั้นนายกเทศมนตรีเนี่ยผมว่า คงอีกไม่นานนะ <laughs> คงต้องไปแล้วแหละ
อืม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 
นะครับนะ
อืม
ดูแววแล้วนะครับฉะนั้นทีนี้ ก็เลยเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่า ผมกำลังจะเก็บคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาส ครั้งที่ 4/68 เนาะพี่โก้เนาะ
อืม
ตอนแรกวางแผนจะเก็บอาทิตย์นี้
ครับ
นะครับทีนี้ผมเผอิญมันมี ผมเลยสั่งให้เลื่อนไปก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง นะครับลองดูว่าให้อารมณ์คนเนี่ย คือเก็บอาทิตย์นี้เดี๋ยวจะหาว่าไม่เป็นธรรมกับ
อืม
พรรคภูมิใจไทยเพราะยังไงเพราะผมเนี่ย
อืม
อืม
เลื่อนการลงคือก่อนหน้านี้ผมคิดว่าจะมาลงวันที่21ผมเลื่อนมาเป็น14คือเลื่อนมาเร็วขึ้น เพราะไม่มั่นใจว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่ก็เลื่อนมาเร็วขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับนะก็ถ้าจะเก็บอาทิตย์นี้เลย
อืม
มันจะเร็วเกินไปก็รอเดี๋ยวไปเก็บอาทิตย์หน้าก็แล้วกัน
อืม
นะครับนะอะไรก็เก็บหน้าแล้วเก็บไว้ลงวันที่14ส่วนกระแสกทมเดี๋ยวก็รอนิดนึงไปรอไปวันที่21เพราะช่วงนี้เรามีงานกทมเก็บข้อมูลกทมเยอะเดี๋ยว ประชาชนที่อยู่ใน master เราเนี่ยจะบ่นนะโทรอยู่ได้ทุกวัน
อืมอ้าวแล้วอาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรอ่ะ
อาทิตย์ที่ถึงนี้วันที่7 3 ปีครึ่งผู้ว่าชัชชาติครับ
อืม
อ๋อ
ประเมินครั้งสุดท้ายของผู้ว่าชัชชาติครับเพราะรอบ4 ปีไม่ประเมินละเพราะตอนนั้นเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งละ
อื
อืม
มอืมอืมอืม
นะครับ
แหมก็น่าสนใจนะ
อืม
ครับเพราะว่านะฮะตอนนี้เริ่มพูดถึงน้ำท่วมหาดใหญ่มีนะฮะพี่เอนี่พูดถึงน้ำท่วมกรุงเทพแล้วนะ
ครับผม ใช่โอ้โหขู่คนกลัวกันมากเลยอ่ะ72 หรือ73 นะ
นั่นน่ะสิคำทำนายปี73ใช่ไหมผมย้ำมาหลายครั้งแล้วนะฮะเรื่องเนี้ย อืมอืม
ก็มีความเป็นไปได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการน้ำแต่อย่าลืมว่าเรามีอุโมงค์ยักษ์แล้วนะเราไม่เหมือนหาดใหญ่นะเรามีอุโมงค์ยักษ์
อืมอืม อืม
ครับ
นะแล้วก็อุโมงค์ยักษ์เมื่อก่อนมันเริ่มลงมักกะสันใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันเริ่ม
นะฮะ
ต้นทางขึ้นเยอะ
อืม
อืมอืม
น่าจะดูดีทีนี้ ผมว่ากทมปัญหาสำคัญที่มันน้ำมันท่วมอะนะ คือการก่อสร้างที่มันขวางทางน้ำ
ครับ โอ้โหอาจารย์
แล้วก็พวกท่อระบายน้ำที่เต็มไปด้วยเศษปูนจากการก่อสร้างอ่ะอันเนี้ยกทมต้องจัดการ
อืมอืมอืม
อืม
อืม
แล้วก็ขยะคือถ้ามันไม่มีพวกนี้นะ แล้วก็รู้จักเก็บลอกคลองลอกขยะ ผมว่าถึงว่าเราท่วมเนี่ยก็ประมาณปี54อ่ะ
ครับ อืม
อืม
แต่เราได้ขู่ถ้าแบบโอ้กลัวทั้งกรุงเทพ
อ่ะ